กันนิดนะ
ค่ะ
โรงเรียนบ้านก้อนนาคาเจ้าไปเคยไปไหมไม่เคยไปเคยรู้ไหมก้อนนาคาอยู่ไหนก็ไม่รู้
ไม่เคย ไม่รู้
ไปทางเอาปอถ้าอนุสาวรีย์เลียบผาไปทางพักชีพไปบางโรงแล้วเลี้ยวไปผาราแล้วไปเอาปอ ไม่จะไปผ่อนไปผาราเลี้ยวขวาเอาลงไปเอาปอลงเอาปอแล้วข้ามเรือไปก้อนนาคา
เออ
แค่นั้นมีโรงเรียนอยู่โรงเรียนบ้านเกาะนาคา
เออ
อาจารย์สมโพธิบัตดีเป็นพ่อผู้ประกาศรักษาการผู้อำนวยการ
ค่ะ
มีนักเรียนอยู่26 คน
ฮะ
เอา26 คนไหนเนี่ยสมัยก่อนเด็กหมาถึงว่างนี้เด็กไม่หมา
อ่า
ชนพื้นเมืองครับเป็นคนอิสลามที่มาคนแถวนั้นนะชาวบ้าน
ค่ะ
ทีนี้คืออาจารย์สมโพธิก็มีโครงการที่ว่าชาวบ้านแถวนั้นหรือคนที่พอมีอันจะกิน
ค่ะ ค่ะ
เขาก็บริจาคเงินให้กับนักเรียนนักเรียนทุกคนมีบัญชีประจำตัวมาได้รับไป
อืม
มีเงินฝากโดยชาวบ้านก็ให้มาตั้ง26 คน
ค่ะ
มีเงินฝากแต่เขาเอาไปเกี่ยวกับโรงเรียน
อืม
ไม่ต้องไปกู้กยศไม่ต้องไปขายแร่มัวอย่าแล้วแต่ไปเขาก็มีโครงการว่าเอาเงินนี้ไปใช้ได้
อืม
ชาวบ้านบริจาคมาพบเพื่อคนที่เขาขายเทขายได้เป็นเทที่ไหม
ค่ะ
เขาเอาเงินนั้นมาบริจาคอาจารย์สมโพธิสวัสดีเกกามาเบ่งให้กับนักเรียนทุกคน
ค่ะ
ชัดแล้วก็มีคณะกรรมการมาควบคุมดูแล
อืม
จะไปใช้จ่ายเพื่อเกี่ยวกับการศึกษาก็เอาไปใช้
ค่ะ
ถ้าว่าเกี่ยวกับพ่อแม่เดือดร้อนอาจจะจำเป็นขายยุขายยาเอาไปใช้ได้แต่ไม่ใช่ว่ามาเจอไอ้นู่นไอ้นี่แกว่ามันไม่เข้าตา
อืม อืม อืม
ก็ไม่ได้ก็ข้อยกความดีให้กับอาจารย์สมโพธิสวัสดีรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกอนาคานะ
ค่ะ
เจ้านายแกก็ได้ยินขันไปเลยมั้งจะเอาเพื่อนโยกเกาะเลยแม่เอ้ยถ้าไม่ก่อนจะไปนะว่า
ไม่ปั้นเล่
โยเกาะเลยได้มันวางนี่โกไปใจเข้าไป
อืม โอ้ ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องแรงราคาแกก็ถ้าไม่ก่อนไม่จะมันเพง
อืมถูกต้อง อืม
ทีนี้เห็นว่าเกินว่าอาจารย์สมโพธิว่าจะมีโครงการ สตรีอะไรสตรีเขา
โฮมสเตย์
อ๋อโฮมสตรีไว้ทำโฮมสตรีหรอเพื่อ
อืม นึกว่าป้าสเตย์ไปแล้วเดี๋ยวกูเล็ก
ไว้ทำโฮมสตรีนี่อาจารย์สมโพธิถ้ามีข้าวไรกับข้าวว่ามากับกลุ่มเล็กครับ
ค่ะ อืม
เจ้าเผยที่มานั่ง เล่นกันให้ฟังนะครับนะก่อนนี้ปิดข้าวกันชุดไทยนี่อย่าลืมนะสมาชิกข้าวบอกแล้วกูเล็กเชงนะเคยมาจะมักไว้ปลุกขึ้น
ค่ะ
ให้ดันปรุง
ให้ดันปุ้ง
บอกแล้วอ่ะ
ต๊อด
นะสมัครกันมาพ้นประโยชน์เดี๋ยวถ้าเผยจีนเล่นให้กว้างตรงนี้เอาถ้าเผย
ค่ะ ค่ะ ผลประโยชน์สิทธิเลยก็คือหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่าได้ สมัครเป็นสมาชิกข้าวคือจะได้รับ SMS ข้าววันละ3ข้าวนะ
ข้าวสำคัญสำคัญ
ซื้อสินค้าในเครือของ RPK Broker ทุกอย่างมีส่วนลดหมดเลยนะ
แล้วข้าวมันไปให้ไหมเราฟรีดัมที่ดินฟรีดัมเราก็ใช้ไปให้ข้าว
อ่ะ อาจารย์ใช่
ได้จะได้รู้ด้วย
แต่ฟรีดอมเนี่ยเราบอกว่าตอนนี้ข้อมูลในเชิงลึกเนี่ยเรายังไม่มีมากพอนะ
ยังไม่รู้กับ เดี๋ยวรู้แล้วเราจะบอกให้
ไม่สามารถที่จะนำเสนอได้แต่
ถ้าไปหูปลาปลาเราไม่เอา
ใช่เราต้องให้เรียกว่ามีข้อมูลเพียงพอเราก็ค่อยนำมาเสนอแต่เรารู้อยู่เรื่องของที่ดินฟรีดอมเป็นอย่างไรที
ครับผม เอาผลประโยชน์อันดับ2ของสมาชิกข้าว
ได้รับซื้อสินค้าในเครือของ RPK Broker มีส่วนลดแล้วยังได้
โอ้กาลุยมัดของกาลุยมัด
ยัง ใช่ยังไม่ว่าเล็กยังได้ในเรื่องราวของ การเสียชีวิตประกัน
โอ้ นาย100,000ได้ 100,000 ไม่ต้องยืมเพื่อน
100,000 บาทจากอุบัติเหตุถูก
ไม่ต้องติดเพื่อน
ต้อง
พอได้ถือข้าวท่านข้าวเส้น
แล้วก็ถ้าทำ3 ปีขึ้นไปจะมีกองทุนกู้ยืมด้วย
อะไรได้ไปลงทุนอย่างน้อยทุนไปลงทุนค่ายนมจีนกับเพื่อนเราค่ายนมโคกับเพื่อนเรา
เดือนละ199 บาทเองคุณผู้ฟังนะ
ไม่แพงไม่แพง
จะฝากข้าวประชาสัมพันธ์มาตัวเองเปิดร้านไหมตัวเองมีธุรกิจอะไรก็บอกมาได้เราก็ยินดีที่จะบอกเล่ากันให้สำหรับสมาชิกข้าว
ได้เพ่ ได้เพ่ ครับผม ครับผม ครับผมอย่าลืมนะครับนะช่วยกันมาไม่จะว่าช่วยหละกับเผื่อตัวฐานเองนั่นแหละเพราะว่าเราจะได้ทั้งได้อยู่ละตายด้วยเวลาตายห้องไม่ได้ต่อได้มีตายเราไม่จะตัดรู้ตัว
ตอง ถูกต้อง
ไม่ใช่มันบอมันโทรมาบอลวงหน้านั่นไม่ใช่เม็ดเศษมาว่าครูเล็กระวัง3 โมงเย็นนี่ตีเบงอ่ะไม่ใช่มันมามีมาบอลวงหน้าไม่มันก็เกิดอุบัติเหตุพออุบัติเหตุกูมารู้ล่างข้างล่างมันไม่เดือดร้อนนะพี่น้องนะ
ใช่ มานั่งด่าเลย
เอ
ถ้าไม่ได้ทำไว้เฮ้ยแม่กูเล็กตีไปไม่ตายได้เลย
มันมาดู ไหนในกูหมายังมีตายอย่างนี้มันอะไรนี่ปลาเต้นก็ไม่มี
เอ้ นี่ไม่เวลาไปถึงไม่ถึงไม่ได้เลย
มานี่หน่วยใหม่กูก็ต้องไปข้อมูลอีกทีแล้วหน่วยใหม่บ้านอีตายกูโพงเตะ
นั่น
เลยนะอย่าลืมนะครับนะสมาชิกข้าวสมัครกันมาพรุ่งนี้ตี 12 ถึงตี 1พบกับครูเล็กแล้วนะกินข้าวแล้วคลุกข้าวกับครูเล็กเละ ทราบไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมครูเล็ก